สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาต่อเรื่องการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้านะคะ โดยวิธีการใช้สูตรเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ จาก อี พี ที่สี่เนี่ยเราฝึกแก้สมการกำลังสองโดยการใช้สูตรแล้วนะคะ สูตรของเราก็คือ x เท่ากับลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี สี่ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะลูกนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูลักษณะคำตอบของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวกันนะคะ ลักษณะคำตอบเนี่ย ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มากกว่าศูนย์ จะมีคำตอบ สองคำตอบนะคะ สองคำตอบ แต่ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เท่ากับศูนย์ จะมีคำตอบเพียง หนึ่งคำตอบนะคะ แต่ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี น้อยกว่าศูนย์ คำว่าน้อยกว่าศูนย์ก็คือติดลบเนาะ จะไม่มีคำตอบนะคะ ก็คือไม่มีคำตอบ ในระบบจำนวนจริงนะคะ จะไม่มีคำตอบ โอเคนะ ทีนี้เราแก้สมการมาแล้ว เดี๋ยวครั้งนี้เราจะลองเอาคุณสมบัติตรงนี้มาใช้นะคะ ดูอย่างตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าจงหาค่า k ที่ทำให้สมการ เก้า เอ็กซ์ กำลังสองบวก เค เอ็กซ์ บวกสี่เท่ากับศูนย์ มีเพียงคำตอบเดียว คำว่ามีเพียงคำตอบเดียวให้ลูกไฮไลท์ตรงนี้นะคะ มีเพียงเพียงคำตอบเดียว เราก็ย้อนกลับไปดูข้างบน มีคำตอบเดียวก็คือนี่ข้อสอง แสดงว่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ต้องเท่ากับศูนย์ แสดงว่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ต้องเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น เรามาดูกันเลย a ของเราก็คืออะไรคะ a คือเก้า เนาะ b ของเราก็คือ k พจน์ที่อยู่หน้า x และ c ของเราก็คือ สี่ ฉะนั้นมีเพียงคำตอบเดียว บ่งบอกให้เห็นว่า b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี ต้องเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆ แล้วก็แทน a b c ลงไป b ของเราคือ k แล้วก็แทนเป็น k กำลังสอง ลบ สี่ คูณ a คือ เก้า c คือ สี่ แทนลงไปเท่ากับศูนย์ โอเคนะคะ ฉะนั้นเราจะได้เป็น k กำลังสองลบ เก้า สี่ สามสิบหก เนาะ สามสิบหก คูณด้วย สี่ สี่ สามสิบสอง สิบ สี่ ร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ร้อยสี่สิบสี่ เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น k กำลังสองลบ ร้อยสี่สิบสี่ เท่ากับศูนย์ ตรงเนี้ยนักเรียนอาจจะใช้ความรู้ ในการแก้สมการกำลังสองก็ได้นะคะ เป็น สิบสองกำลังสองเท่ากับศูนย์ ใช้ผลต่างกำลังสองเป็น k บวก สิบสอง คูณ k ลบ สิบสอง นะคะ เท่ากับศูนย์ ฉะนั้นลูกจะได้คำตอบเป็น k เท่ากับลบสิบสองค่าหนึ่งกับ สิบสอง ค่าหนึ่ง เราก็จะได้คำตอบออกมา โอเคนะคะ อันนี้คือเอาไปปรับใช้ หัวใจอยู่แค่ตรงนี้เอง โอเคนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันเนาะ เขาบอกว่าจงหาค่า k ที่ทำให้สมการต่อไปนี้มีเพียงคำตอบเดียว มีเพียงคำตอบเดียว แสดงว่าบ่งบอกว่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ของเราเท่ากับศูนย์ เพราะนั้นเราก็เริ่มเลยค่ะ a a คือเท่าไหร่เอ่ย a ก็คือ k นะคะ a ก็คืออยู่หน้าพจน์ x กำลังสองคือ k b ต่อไปเป็น b b คืออะไรคะ b คืออยู่หน้า x นะคะ b คืออยู่หน้า x b ก็คือเลขแปด เพราะนั้น b ของเราคือเลขแปด อ่า b ของเราคือเลขแปด ต่อไป c ก็คือพจน์สุดท้าย c เป็นหนึ่ง เสร็จแล้วเขาบอกว่าคำตอบมีคำตอบเดียว แสดงว่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ของเราเท่ากับศูนย์ เพราะนั้น b ของเราคือแปด แปดกำลังสองลบสี่คูณ a คูณ c เท่ากับศูนย์ อ่ะ ก็ขยับนิดนึง เพราะฉะนั้น a ของเราก็คือตัว k แทนลงไป c ของเราก็คือเลขหนึ่งใส่ลงไป โอเคนะคะ เสร็จแล้วแปดกำลังสอง แปด แปด หกสิบสี่ แปด แปด หกสิบสี่ ลบ สี่ เค เท่ากับศูนย์ แก้สมการตัวแปรเดียวลูกนะคะ k บวกอยู่ เออ โทษ หกสิบสี่ บวกอยู่ย้ายไปลบ ไปลบหกสิบสี่ อ่า ลบสี่คูณอยู่ย้ายไปหารนะคะ ย้ายไปหารด้วยลบสี่ เพราะนั้นลูกจะได้คำตอบออกมาเป็น k เท่ากับลบหารลบเป็นบวก สี่ หนึ่ง สี่ เหลือเศษสอง สี่ หก ยี่สิบสี่ ก็ได้ k เท่ากับสิบหก นะคะ อ่ะ เรามาดูข้อสองกัน เหมือนเดิมเลย ใส่ a ใส่ b แล้วก็ใส่ c นะคะ a b แล้วก็ c อ่ะ a เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย a เท่ากับสิบหก a ก็คืออยู่หน้าพจน์ x ยกกำลังสอง ต่อไป b b เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย b ก็คืออยู่หน้าพจน์ x ยกกำลังหนึ่งอันนั้นเอามาติดลบก็เอามาทั้งติดลบนะลบสี่สิบต่อไป c ก็คือพจน์สุดท้าย นะคะบวก k บวก k เราอาจจะก็ใส่แค่ k ไป โอเคนะคะเพราะนั้นบอกว่ามีคำตอบเดียวแสดงว่า b กำลังสองลบสี่ เอ ซี ของเราเนี่ยเท่ากับศูนย์ อ่าเราก็แทนค่า b คือลบสี่สิบ อ่ายกกำลังสอง ลบสี่คูณ a คูณ c เท่ากับศูนย์นะคะ อ่ะขอจัดเท่ากับให้ตรงกัน อ่ะ a ของเราก็คือสิบหก c ของเราก็คือ k เราก็ใส่ไป อ่ะทีนี้เราก็มาคิดต่อ ลบสี่ร้อยก็คือลบสี่ร้อยคูณลบสี่ร้อย ยกกำลังสองก็คือ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อย เห็นนะคะ ลบสิบหกคูณสี่ได้เท่าไหร่เอ่ย หกสิบสี่นะคะก็เป็นลบ หกสิบสี่ เค ติด k ไว้เท่ากับศูนย์ย้ายลบ หกสิบสี่ เค เท่ากับ ลบ หนึ่งพันหกร้อย นะคะบวกอยู่ บวกอยู่ย้ายมาลบเสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะลูกหนูก็เอาลบหกสิบสี่มาหาร หนึ่งพันหกร้อย แล้วเราก็มาดูซิ ลบหารลบเป็น บวก ลบหารลบเป็นบวกเพราะนั้นลูกก็จะได้เป็น k เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยหกสิบสี่หาร หนึ่งพันหกร้อย ขอแปดตัดเนาะ แปด สอง สิบหก สองร้อย แปด แปด หกสิบสี่อ้าวแปดตัดอีกทีหนึ่ง แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกเหลือเศษ สี่ แปด ห้า สี่สิบ เหลือยี่สิบห้า นั้น k ก็เป็นยี่สิบห้านะคะ อ่ะมาดูข้อสุดท้ายกัน ข้อสุดท้ายนี่ก็ไม่ไม่ไม่ยากนะ นะคะเราก็ดูเลย A B และ C ของเราได้เท่าไหร่ อ่ะ นะคะ A ก็คือพจน์ที่อยู่หน้า x กำลังสองถ้าไม่มีนี่คือเลขหนึ่งนะถ้าไม่เขียนก็คือหนึ่งนั่นเอง เพราะนั้น A เป็นหนึ่ง B ลูกก็เอามาทั้งก้อนเลย B อยู่หน้า x เพราะนั้น B ก็คือ k บวกหก ลูกก็ใส่ไป k บวกหก ต่อไป C ก็คือพจน์ที่ พจน์สุดท้ายที่ไม่ติดตัวแปร x เพราะนั้นลูกเห็นภาพเป็น แปด เค ลูกก็ใส่ไปเลย แปด เค นะคะ อ่ะเพราะนั้นเราก็เริ่มเข้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เท่ากับศูนย์เพราะว่ามีคำตอบเดียว b ของเราคือ k บวกหก ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบสี่คูณ a คูณ c เท่ากับศูนย์ ขยับให้ตรงกันนะ อ่ะ เพราะนั้น a ของเราก็คือเลขหนึ่ง c ของเราคือ แปด เค ลูกก็ใส่ไป โอเคนะคะ นี้เรามาดูวงเล็บนี้ k บวกหกทั้งหมดยกกำลังสองใช้สูตรผลต่างกำลังสอง หน้ากำลังสอง หน้าของเราคือ k หลังคือหก หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองสูตรกำลังสองสมบูรณ์ นั้น k บวกหกทั้งหมดกำลังสองก็เท่ากับ k กำลังสองบวกสอง k คูณหกบวกหกกำลังสองก็ได้มาเป็น k กำลังสองบวก สิบสอง k บวก สามสิบหก นะคะนั้น k กำลังสองบวก สิบสอง k บวก สามสิบหก ถ้านักเรียนจำสูตรกำลังสองสมบูรณ์ไม่ได้แต่น่าจะจำได้แล้วเนาะผ่านแยกตัวประกอบมาแล้วนักเรียนก็เอาอาจจะเอา k บวกหกคูณ k บวกหก สองครั้งก็ได้นะคะแล้วนักเรียนก็คูณให้ครบคู่ เดี๋ยวคำตอบมันก็จะออกมาเท่ากันเองนะ ต่อไป สี่คูณแปด สี่คูณแปด แปด สี่ สามสิบสอง ลบ สามสิบสอง k เท่ากับศูนย์ อ่ะ ทีนี้ลูกดู k กำลังสองบวก สิบสอง k ลบ สามสิบสอง k หักลบกัน เพราะบวกตัวหนึ่ง ลบตัวหนึ่ง ผลตามที่มีค่าสมบูรณ์มาก ก็จะเป็น ยี่สิบ k บวก สามสิบหก เท่ากับศูนย์ โอเคนะคะ เราก็แยกเป็นสองเล็บ อ่ะ อันนั้น k คูณ k บวกได้ สามสิบ คูณได้ สามสิบหก บวกกันได้ลบ ยี่สิบ ก็คือลบ สิบแปด กับลบสอง ลบลบเป็นบวกเนาะ แล้วลูกจะได้คำตอบมาเป็น k เท่ากับ สิบแปด และ สอง นะคะ อันนี้ก็แค่ไปประยุกต์ใช้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เนาะ ก็นะคะ ใครสงสัยหรืองงยังไงก็พิมพ์ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ ฝากกดถูกใจกด Subscribe เนาะ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปถัดไปนะคะ ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ ก่อนจากกันก็ฝากไว้คิดว่าคณิตศาสตร์ไม่ใช่สิ่งที่ยากนะคะ ถ้าเรารักมันก่อน เราก็เริ่มมีใจที่รัก เดี๋ยวเราจะทำมันได้ดีเองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ